สวัสดีครับ อยู่กับช่อง K Interest นะครับ วันนี้ก็มีที่ดินมาแนะนำนะครับ ที่ดินแปลงเนี้ยเออเป็นที่ดินที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตำบลหนองหญ้าไซนะครับอำเภอหนองหญ้าไซ ที่ดินแปลงเนี้ยนะครับมีเนื้อที่ แปด ไร่นะครับ แปด ไร่ หกสิบสี่ ตารางวา ติดถนนหลักเลยนะครับ ติดถนนดำนะครับออยู่ติดกับการไฟฟ้าหนองหญ้าไซเลยนะครับ สภาพที่ดินนะครับก็เป็นพื้นนานะครับ เจ้าของเขาแบ่งขายนะครับ จะแบ่งขายใครจะซื้อครึ่งหนึ่งก็แบ่งขายนะครับ ในจำนวน แปด ไร่ หกสิบสี่ ตารางวา ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับที่ดินเป็นโฉนดนะครับถนนเส้นนี้ก็จะมีทั้งปั๊มน้ำมันนะครับ นอกจากติดการไฟฟ้าแล้วก็จะมีปั๊มน้ำมันมีโรงพยาบาลนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเจ้าของที่ดินได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะลงขายนะครับ บ้านที่ดินหรือจะเป็นคอนโดนะครับ เดี๋ยวผมจะลงข้อมูลเบอร์โทร ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์ มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ icwx ครับ สวัสดีครับ